สวัสดีคืนวันอาทิตย์นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้าน และด้วยความที่มันเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราเลิกงานเนี่ยประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ด้วยความที่วันอาทิตย์เนี่ย รถบัสจะหมดตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ทางเดียวที่เราจะสามารถกลับบ้านได้ นั่นก็คือการเดินไปที่สถานีรถไฟ ซึ่งใช้เวลาเดินเนี่ย ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ เส้นทางการเดินไปสถานีรถไฟให้ทุกคนดู ตอนนี้เพิ่งออกจากที่ทำงานนะคะ ตามถนนก็ยังมีไฟอยู่นะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ข้างหน้าเรานะคะจะเป็นโบสถ์ ซึ่งเราจะต้องเดินลัดโบสถ์เนี้ยไปที่สถานีรถไฟ เดินข้ามถนนมาฝั่งโบสถ์แล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก็คือ มืดมากไร้ผู้คน อันนี้คือข้างๆนะคะ เดินข้างๆเลียบโบสถ์มานะคะ ฝั่งนี้นะคะ ซ้ายมือของเราเป็นสุสานจ้า ให้ดูแค่นี้พอ ปกตินะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์อะ รถบัสมันก็จะมีแบบถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนปกติค่ะ แต่พอด้วยความที่มันเป็นวันอาทิตย์เนี่ย มันก็จะมีแบบแค่สามทุ่มคันสุดท้าย ทุกคนตอนนี้ถนนคือเริ่มไม่มีไฟแล้วนะคะ ทุกคนเห็นถนนมืดๆข้างหน้านั้นไหมคะ นั่นคือที่ที่เราจะต้องเดินเข้าไป ให้ดูบรรยากาศรอบๆคือทุกคนตอนนี้เรายังเดินอยู่นะ แต่ว่าถนนมันไม่มีไฟเว้ยเหี้ยอะไรยังไงต่อวะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องเปิดไฟฉายก่อนนะจ๊ะ ตรงนั้นนะคะ คือที่ที่เราเดินผ่านมาเมื่อตะกี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ เดินออกมาถึงละแวกบ้านคนแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็นคืนวันอาทิตย์ สี่ทุ่มกว่า มันก็จะเงียบอย่างนี้เลยทุกคน เห็นภูเขา ทางด้านโน้นไหมคะ สถานีรถไฟคืออยู่ตรงโน้นเว้ย คือเราอะต้องนั่งรถไฟ แล้วก็ต้องไปต่อที่ main station เพื่อนั่งรถบัสไป อีกต่อหนึ่งนะคะ แล้วรถบัสเนี่ยหมด สี่ทุ่มห้าสิบห้าสิบสี่ นะ เราต้องขึ้นรถไฟให้ทัน สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ด ถึงจะไปทันรถบัสคันสุดท้าย ที่ ไปบ้านเราได้นะคะ ถามว่าถ้าเลิกงานไม่ทัน ทำยังไง มันก็จะมี รถแท็กซี่ที่วิ่งในเมือง Feldkirch นะคะ เราจะเรียกว่าโยโย่แท็กซี่ ซึ่งถ้าเรานั่งแท็กซี่ปกติ จากที่ทำงานไปบ้านเรา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ยูโร แต่ถ้านั่งโยโย่ มันจะประมาณ ครึ่งราคานะคะ ไม่ครึ่งราคา น้อยกว่าครึ่งราคาก็คือ ประมาณแปดยูโรนะคะ ถ้านั่งโยโย่ โยโย่แท็กซี่ จากที่ทำงานไปบ้านเรา ซึ่งมันก็ถือว่าถูกมาก แต่ว่าด้วยความที่เรามีตั๋วเดือนนะคะ ก็จะเสียแปดยูโรทำไมใช่ไหมทุกคน ก็ถ้ามาขึ้นรถไฟทันก็ ก็ขึ้นอะ เมื่อก่อนนะ ตอนที่ทำงานที่โรงแรมนี้ใหม่ๆใช่ไหมคะ ก็ไม่รู้ว่ามีโยโย่แท็กซี่ ไม่เคยรู้ และทีเนี้ยด้วยความที่มันไม่มีรถบัสแล้วทุกคน คือกลับบ้านไม่ทันรถบัส ก็เดินอะ เดินจากโรงแรม และยังไม่รู้ด้วยว่าตรงเนี้ย มีสถานีรถไฟ ก็เดินจากโรงแรมอะไปบ้านประมาณหกกิโล ซึ่งเมื่อก่อนมันก็ เดินไหวแหละทุกคน ห้าหกกิโล ออกกำลังกาย หนักกว่านี้ใช่ไหม แต่แบบพอแก่ตัวไปมากๆแล้วแบบ เดินไม่ไหวแล้วเลิกงาน เลิกงานแล้วก็แบบว่าไม่มีแรงแล้วอะเออ ก็เลยแบบ ไม่ ไม่เดินดีกว่า ส่วนมากก็จะยอมเสียแปด แปดยูโรแหละ นั่งโยโย่แท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ด้านหน้าของเรานะคะ เป็นสถานีรถไฟ มีภูเขาอยู่ข้างหลัง ก็ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ แต่เรามีตั๋วเดือนแล้ว ก็ไม่ต้องซื้อ รถไฟเราน่าจะมาอีกประมาณห้านาทีนะคะ นี่ค่ะสถานีนะคะ ที่เราต้องมาขึ้นรถไฟก็คือสถานี Feldkirch am Berg นะคะ ก็คือนั่งจากตรงนี้เนี่ยไปแค่หนึ่งสถานีใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที ก็ถึงที่ main station นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆทุกคน นี่ยังดีนะคะ มีไฟถนนมา แต่คือในกล้องอ่ะมันดูสว่างมากเลยใช่ไหม แต่ว่ามาต่อหน้าต่อตาเนี่ยคือมันมืดมากนะคะ เนี่ยเป็นภูเขา มีคนนั่งรอรถไฟอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ บ้านคนพอได้มีไฟสว่างๆมาจากบ้านคนนะคะนะทุกคนรถบัสคันสุดท้ายที่จะไปบ้านเรานะคะ อีกยี่สิบสองนาทีถึงจะมา ตอนนี้นะคะ เราก็ลงจากรถบัสแล้วนะคะ คือทุกคนคิดว่าพอเราลงบัสได้แล้วเรื่องมันจะจบใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ บ้านเรานี่คือต้องเดินขึ้นเขาไปอีกนิดนึงประมาณร้อยเมตร เอ้ย ประมาณสามร้อยเมตรทุกคน เดี๋ยวให้ดู อันนั้นคือทางจากถนนใหญ่นะคะ นู่นภูเขา โชคดีนะคะ ที่ยังแบบมีไฟถนนนะเอาอีเหี้ย ไฟถนนตรงนี้ดับเฉยทุกคน ดับแล้วไฟถนน เมื่อกี้ยังสว่างอยู่ดีๆนั่นค่ะ ทางที่เดินขึ้นมา คือถ้าใครที่เคยเห็น วิวบ้านเราตอนกลางวันนะคะ ที่มันเป็นแบบ ภูเขาหิมะสวยๆ นู่นนี่นั่นใช่ไหม อยากจะบอกว่าตอนกลางคืน บรรยากาศแม่งอย่างโหด ถึงตึกแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขอจบการรีวิว การเดินทางกลับบ้านวันอาทิตย์ แต่เพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยแหละทุกคนบรรยากาศที่มันแบบสวยหิมะปกคลุมตอนกลางวัน แต่ว่าตอนกลางคืนแม่งแบบอย่างหลอน แล้วเราก็ต้องแบบว่า กลับอย่างเงี้ย เกือบทุกวันน่ะ เพราะว่าเราเข้างานห้าโมงเย็นแล้วก็เลิกงานประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง เคยดึกแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยก็มีนะ แบบว่าเลิกงานห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ รอรถบัสครึ่งชั่วโมงนู่นนี่อย่างเงี้ย เดินกลับเข้าบ้านก็แบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจในการเดินทางกลับบ้านทุกวันอาทิตย์ของเราด้วยนะคะ การกดติดตามจะทำให้เรามีกำลังใจในการไปทำงานแล้วก็กลับบ้านมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน ไปแล้ว สวัสดีค่ะ